ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะครับ สวัสดียามบ่ายพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากทีมนมัสการ Next Gen หรือทีมนมัสการอนุชนของคริสตจักรสายธารพระพรนะครับ พวกเรายินดีมากๆเลยครับที่ได้รู้จักและได้พบเจอกับพี่น้องทุกท่านในบ่ายวันนี้นะครับ พี่น้องพร้อมที่จะเข้ามารับการนมัสการและเข้ามารับกำลังอันสดใหม่จากพระเจ้าหรือยังครับ เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ เพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอเชิญพี่น้องทุกท่านยืนขึ้นนะครับ ฮาเลลูยา โอ้ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์พระเจ้าข้า สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าข้าขอบคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ ที่เราได้เข้ามาหาพระองค์ และเราขอมอบวางทุกอย่างลง ตรงหน้าพระพักตร์ของพระองค์พระเจ้าข้า ใช่แล้วพระเจ้าข้า เราเข้ามาหาพระองค์ด้วยหัวใจที่แสวงหาพระองค์ เราต้องการอยากจะพบพระพักตร์ของพระองค์ในบ่ายวันนี้พระเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงโปรดทำงานและเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางเราทุกคนณที่ประชุมแห่งนี้พระเจ้าข้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงโปรดทำงานอยู่ภายในจิตใจของเราทุกคน ขอพระองค์ทรงโปรดแตะต้องสัมผัสทุกหัวใจที่ต้องการพระองค์พระเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงโปรดปลอบโยนทุกดวงใจที่อ่อนล้าที่เหนื่อยล้าพระเจ้าข้า ใช่แล้วพระเจ้าข้า เพราะพระองค์ทรงเป็นยีเร พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้จัดเตรียม และในเวลานี้พระองค์ได้จัดเตรียมหนทางที่ดีที่สุดให้กับเราทุกคนแล้ว แล้วเราขอเชื่อมั่นและไว้วางใจในพระองค์แต่เพียงผู้เดียวพระเจ้าข้าทรงประทับเคลื่อนไว้ท่ามกลางเรา ข้านมัสการ ข้านมัสการ ทรงประทับทรงทำการที่นี่ ข้านมัสการ ข้านมัสการ ทรงประทับ เคลื่อนไว้ท่ามกลางเรา ข้านมัสการ ข้านมัสการ ทรงประทับ ทรงทำการที่นี่ ข้านมัสการ ข้านมัสการ พระองค์ทรงทำทางทำการมหัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า พระองค์ทรงทำทางทำการมหัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า ทรงประทับสัมผัสทุกดวงใจ ข้านมัสการ ข้านมัสการ ทรงประทับรักษาทุกดวงใจ ข้านมัสการ ข้านมัสการ ทรงประทับ นั้นทุกชีวิตข้านมัสการ ข้านมัสการ ทรงประทับเยียวยาทุกดวงใจ ข้านมัสการข้านมัสการ พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า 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 Oh, you are Way Maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, My God, that is who you are. ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ You are Way Maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are Way Maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 ใช่แล้ว พระองค์ทรงทำการอยู่ที่นี่ อยู่ท่ามกลางเราทุกคน แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นพระองค์ด้วยสายตาของเรา แต่พระองค์ทรงทำการอยู่ภายในเราทุกคนพระเจ้าข้า ใช่แล้วพระเจ้าข้า แม้ว่าข้ามองไม่เห็นพระองค์ทรงทำการ แม้ว่าข้าไม่สัมผัสพระองค์ทรงทำการ ไม่เคยหยุดยั้ง ไม่เคยหยุดยั้งสิ้นสุด พระองค์ยังทรง พระองค์ยังทรงพระชน แม้ว่าข้ามองไม่เห็นพระองค์ทรงทำการ แม้ว่าข้าไม่สัมผัสพระองค์ทรงทำการ ไม่เคยหยุดยั้ง ไม่เคยหยุดยั้งสิ้นสุด พระองค์ยังทรง พระองค์ยังทรงพระชน แม้ว่าข้ามองไม่เห็นพระองค์ทรงทำการ แม้ว่าข้าไม่สัมผัสพระองค์ทรงทำการ ไม่เคยหยุดยั้ง ไม่เคยหยุดยั้งสิ้นสุด พระองค์ยังทรง พระองค์ยังทรงพระชน Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Way Maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. ใช่แล้ว You are Way Maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. โอ้พระองค์ พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์ รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญา
ส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า
พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้าของข้า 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 องค์พระเจ้าของข้า
องค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้า ของข้า
พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า